ลองนึกถึงวันที่เหนื่อยที่สุด วันที่เครียดที่สุด วันที่หนทางชีวิตมันมืดมนที่สุดที่หาทางออกไม่ได้วันนั้นสิโยม ว่ามันผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง อะไรเป็นแรงผลักดัน มันต้องมีสักอย่างนะโยมที่มันมีกำลังมหาศาลเหลือเกิน ที่ผลักดันให้หลุดจากจุดนั้นมาได้ จนบางทีเนี่ย เห็นโยมหลายๆคนก็ลืมตัวเองไปเหมือนกันนะ ลืมตัวเองไปพักหนึ่ง เพราะว่ามันมีแรงผลักดันบางอย่าง ที่จะต้องพาบางอย่างไปให้รอดให้ได้ แต่ทุกจุดที่ผ่านมาเหล่านั้นเนี่ย ก็ไม่พ้นประสบการณ์ มันก็กลายเป็นประสบการณ์ ที่ทำให้เราเห็นว่า ผ่านมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกัน แล้วในอนาคตข้างหน้า มันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้อีก แต่กำลังของเรามันจะเริ่มแข็งแรงขึ้น เพราะเหตุการณ์ครั้งก่อนๆเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใจปัญหามากขึ้น แต่ร่างกายมันก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะเพราะอายุมากขึ้นแต่กำลังใจมันจะแข็งแรงขึ้น ลองนึกถึงวันที่เหนื่อยที่สุด วันที่มันอ่อนล้ามันหมดกำลัง มันหมดหนทางที่จะมีทางออกจริงๆในชีวิต วันที่นั่งร้องไห้คนเดียววันนั้น ผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงไม่รู้ แต่ก็เก่งมากแล้ว แต่เชื่อเถอะ มันไม่จบหรอกปัญหาในชีวิตคนมันก็มีเข้ามาทดสอบเราเรื่อยๆแต่ก็ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราทำไว้เองทั้งนั้น มันเป็นวิบากกรรมส่วนหนึ่ง แต่มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นในวันนี้นะ และมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งแบบข้ามชาติเลยทีเดียว ถ้าชาตินี้ไม่ได้แก้ปัญหา ด้วยการใช้ความรุนแรงแต่เราใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาไปทีละเปราะสองเปราะ จะเริ่มเก่งขึ้น ตายจากชาตินี้ไป จิตที่มันสะสมภูมิธรรมไว้แบบเนี้ย มันก็จะเป็นเหตุปัจจัย ให้เราไปได้ร่างกายใหม่ที่มีภูมิธรรมภูมิปัญญาที่ฝึกไว้ในชาตินี้ และปัญหาใหม่มันก็เกิดขึ้นอีกตราบใดที่ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานมันก็เวียนเวียนซ้ำๆวนๆอยู่แบบนี้ จนกระทั่งถึงความสิ้นทุกข์นั่นแหละ มันก็จะหยุดหมดจบหน้าที่ที่จะต้องทำกันที แต่วันนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องสะสมภูมิธรรมนั้นๆ ให้จิตมันหยุดการปรุงแต่งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเกิดอีกต่อไป ลองนึกถึงวันที่เหนื่อยที่สุด ลำบากที่สุด ผ่านมาได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว หลับนอนพักผ่อนเถอะโยม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ